ครับก็หลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการตัว Line-Up ใหม่ประจำปี 2020-2021 นะครับที่ตึก Pearl Bangkok นะครับวันนี้ก็ได้เลิกเปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะน้องเล็ก DMH Z5350 ตัวนี้นะครับเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือ อันดับแรกคือมีช่องต่อ USB ที่สามารถรองรับการชาร์จไฟระดับ 1.5 แอมป์สำหรับ Android ได้เป็น Quick Charge นะครับ EQ 13 band เชื่อมต่อกับชุดควบคุมพวงมาลัยของรถได้นะครับที่ไม่ใช่การสื่อสารแบบ CAN bus นะครับเล่น FLAC ไฟล์นะครับเป็นไฟล์ Hi-Res ที่รองรับได้ถึง 24 และ 92 สามารถเล่นกลับจากเครื่องเล่นนี้ได้นะครับแล้วก็เล่นไฟล์ภาพยนตร์ระดับ Full HD มี Bluetooth นะครับ สามารถใช้งาน Spotify ผ่านApple CarPlay ได้นะครับหรือ Android Auto ก็ได้นะครับ มีแผนที่นะครับ Waze นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ถึงแม้ในไทยยังไม่เปิดใช้บริการแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ทางAndroid เปิดให้บริการในไทยก็สามารถใช้ Android Auto ได้นะครับแล้วก็มี Web Link นะฮะ ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ Apple หรือ Android นะครับ เข้าดูเนื้อหาสาระในส่วนของ สื่อต่างๆที่อยู่ในมือถือรวมถึงเข้าถึง YouTube นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับครับมา unbox กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเปิดกล่องมาปุ๊บเราจะเจอ นะครับอันดับแรกคือสาย USB นะครับที่สามารถ เสียบจากทางด้านหลังเครื่องแล้วก็เอาสายปลายสายมาทิ้งไว้ในช่องเก็บของด้านหน้าหรือตรงคอนโซลกลางเพื่อให้การเชื่อมต่อ media ต่างๆไม่ว่าจะเป็น USB หรือมือถือสามารถทำได้ง่ายนะครับตัวสายไฟที่ต่อเข้ากับหลังเครื่องกับชุดสายไฟเดิมนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้นะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับที่จะใช้ในเรื่องของการรับคำสั่งสั่งงานในการใช้งานต่างๆรวมถึงในใช้ในการสนทนาผ่าน Bluetooth หรือ ใช้ผ่าน Connected Car อย่าง Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับตัว รีโมทนะครับรีโมทการ์ดที่ทำให้ผู้โดยสารตอน 2 สามารถใช้งานนะฮะหรือควบคุมสั่งงานเครื่องได้สะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายในเรื่องของการต่อผ่าน ชุดควบคุมพวงมาลัยซึ่งในรายละเอียดก็คงจะต้องไปศึกษาอีกทีว่ารถรุ่นต่างๆเนี่ยรองรับหรือไม่นะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะฮะที่ให้มากับชุดตัวนี้ก็ทำให้การติดตั้งนะครับสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ทำอันตรายให้กับอุปกรณ์ภายในนะครับ คู่มือการใช้งานภาษาไทยนะครับสาระสำคัญก็คือเนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ มีการส่งคลื่นไร้สายในรูปแบบของบลูทูธนะครับซึ่ง แน่นอนครับในการใช้งานการแพร่คลื่นในส่งคลื่นในรูปแบบของการสื่อสารแบบไร้สายเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ได้รับการรับรองนะครับหรือตรวจสอบจากสำนักงานการสื่อสารโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับว่าเป็นไปตามเงื่อนไขในการใช้งานของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งของในไทยเราก็ได้ทำการส่งทดสอบ แล้วก็นำผลทดสอบเนี่ยนะครับมารับรองกับทางหน่วยงานของประเทศไทยเรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ผิดเงื่อนไขนะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบใดๆในเรื่องของการใช้งานผู้บริโภคในรถนะครับกรอบเสริมสำหรับในการติดตั้งกับตัวรถนะครับ อันนี้คือชุดอุปกรณ์นะฮะที่เราสามารถติดตั้งเข้าไปในรถได้ ทีนี้ตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ เปิดเครื่องออกมาเสร็จ ครับ ก็ชุดต่อทางด้านหลังคล้ายคลึงกับตัวเครื่องเล่น AVH Z5250BT นะครับ ก็คือมี Pre out 3ชุด AV in A แล้วก็มี Video out มีช่องต่อภาพของกล้องมองหลังนะครับ เสาอากาศของการฟังวิทยุของรถเดิมนะครับ USB port ที่สามารถต่อไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ตระกูลไหน Apple หรือ Android สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ใช้พอร์ตเพียงพอร์ตเดียวนะฮะทำงาน กับทุก device ได้อย่างสะดวกรวมถึงอุปกรณ์ USB ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวช่องต่อสัญญาณ AUX input นะครับ ช่องเสียบของไมโครโฟนกับตัวชุดควบคุมพวงมาลัยนะครับ มาถึงด้านล่างของเครื่องบ้างนะครับ ด้านล่างของเครื่องก็ระบุว่าผลิตในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ โดยที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ตัว ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ มีอะไรแตกต่างของเดิมบ้าง บนด้านหลังเราเห็นแล้วนะครับของตัวเครื่องด้านบนของตัวเครื่องก็คงคล้ายคลึงกับตัว Z5250 นะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยถือว่ามีการดีไซน์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ถือว่าเป็นการ ปรับรูปลักษณ์ใหม่ในการดีไซน์นะครับฉีกกฎเกณฑ์เดิมโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าจอใหม่นะครับ ที่เป็นตัวหน้าจอ Capacitive นะครับ ทำให้การแสดงผลสามารถทำได้ดีกว่าจอที่เป็น ครับ Resistive ในรุ่นปีก่อนหน้านี้ รวมถึงในเรื่องของจอ Capacitive เองเนี่ยทำให้การออกแบบสามารถฉีกกฎเกณฑ์เดิมได้นะครับทำให้รูปลักษณ์ของการดีไซน์เนี่ยมีความลงตัวนะครับ สอดคล้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของจอทีวีในบ้านหรือสมาร์ทโฟนนะครับก็เป็นลักษณะของจอที่ไร้ขอบนะครับไร้กรอบ แล้วก็ตัวปุ่มเองนะครับจะแตกต่างจากรุ่นในปีก่อนหน้านี้คือในปุ่มเนี่ยนะครับจะเป็นระบบสัมผัส touch sensor นะครับซึ่งปุ่มก่อนในรุ่นปีก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนปุ่ม hard key ที่เราต้องออกแรงกดนะฮะแต่ตัวนี้ก็คือเป็นระบบสัมผัสหมดนะครับก็ทำให้การออกแบบมาดูเรียบหรูนะครับลงตัวนะฮะ stylish ก็สามารถที่จะ match ได้กับทุกดีไซน์ของรถที่มีอยู่ก็ว่าได้ ครับ ก็สำหรับการ unbox ของตัวผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะครับ ก็คงจบในตอนนี้เพียงแค่นี้นะครับ